สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Day ที่ 9 สู่ความมั่งคั่ง ดีมขอพาเพื่อนๆมาสู่วิถีชีวิต slow life <laughs> หลังบ้านของดีมเองเนาะวันนี้ดีมกับน้องก็ ปฏิบัติการอยู่หลังบ้านในช่วงเวลาเช้าๆก่อนเลยเนาะ มาดูแปลงพืชผัก กันสักหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยว ก็จะให้น้อง ปลูกตะไคร้เพิ่มเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเรื่องราวของการปลูกตะไคร้เดี๋ยวดีมจะทำคลิป เป็น how to มาอีกคลิปหนึ่งเนาะส่วนคลิปยาวแรกนี้นะเป็นคลิปปฏิบัติการสู่ความมั่งคั่งนะถึง Day ที่ 9 แล้วนะดีมก็จะเล่าเรื่องราวของ ความสุข ในวิถีชีวิตก็คือวิถีชีวิต slow life อย่างที่ดีมเลือกนะ slow life ภายนอกเนาะแต่ว่าภายในเปี่ยมไปด้วยการตระหนักรู้เพื่อนๆก็คือใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์อย่างที่เขาใช้กันนั่นแหละ ใช้อย่างที่เรารู้เนื้อรู้ตัวเพื่อนๆแล้วเราจะนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของเราได้เองเพื่อนๆการ slow life ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยไม่เอาอะไรเลยไม่รับรู้อะไรเลย วางเฉยกับทุกสิ่งทำตัวเลื่อยเปื่อยไปวันๆไม่ใช่นะเพื่อนๆการ slow life คือการใช้ชีวิตอย่างละเอียดละออลึกซึ้ง เรียบง่ายทว่ามีคุณค่าลึกซึ้ง จนเกินประมาณเลยเพื่อนๆ คำว่า slow life มันไม่ใช่ การใช้ชีวิตธรรมดาเกินไปหรือว่าใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักโลกอะไรไม่ใช่นะ สำหรับดีมการ slow life ของดีมคือการใช้ชีวิต อย่างเป็นระเบียบ อย่างรอบคอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน นะแล้วก็มีความประณีตอย่างที่สุดเลย ก็คือในทุกๆกิจกรรมในทุกๆการดำเนินชีวิตในทุกๆลมหายใจเนี่ยดีมจะจัดสรรใส่รายละเอียดลงไป ให้มากกว่าที่เคยเป็นมาในตอนที่เรายังไม่ตระหนักรู้ นั่นเองเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะปลูกต้นไม้สักต้น เราจะขุดดินลงไปสักหลุมหนึ่ง หรือว่าเราจะ จัดการกับต้นไม้กับแมลง กับ อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตรอบตัวของเราเนี่ยเราจะต้องมีความละเอียดละออลึกซึ้งมีความเข้าอกเข้าใจ มีการสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นพืช เป็นสัตว์นะเราจะต้องเข้าใจพวกเขาอย่างลึกซึ้ง คือคำว่าลึกซึ้งของดีมก็คือเข้าใจไปในความรู้สึกของพวกเขาเนาะ พืชหรือสัตว์เขาก็มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนเราเช่นกันนี่คือรากฐานของความมั่งคั่งเพื่อนๆ